สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินออกกำลังกายกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ สิบโมงเช้านะคะ เดินตรงนี้ก็จะร่มๆหน่อยนะคะ แต่ขากลับก็จะแดดร้อนหน่อย เราก็เลยรีบเดินนิดนึงนะคะ ก็งอแงแล้วอะอยากจะไปเดินเล่นสนามเด็กเล่น แต่แม่อยากจะเดินออกกำลังกาย แล้วก็รีบกลับไปทำกับข้าวนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ เงียบสงบนะ ยกเว้นเสียงรถเสียงลานะคะ แต่ว่าถ้าปิดหน้าต่างปิดบ้านเราก็ไม่ได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่ามันมีกำแพงตัวเนี้ยบล็อกเสียงอยู่นะคะ มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น เดี๋ยวขอเอาปลายเน็ตใส่แพรมลูกก่อนนะคะ แมลงวันเยอะแยะไปหมดเลย Which one is right way? นี่นะคะคุมไว้นะจ๊ะ แมลงวันจะไม่ต้องได้เข้าปากเข้าจมูกนะคะ เพราะอากาศมันร้อนน่ะ แมลงวันมันก็เริ่มเยอะนะคะ Okay, you sit like this better? This one better? Okay. ไป ไปกันเลยจ้า ก็จะประมาณนี้ ถ้าให้นางนอนนางจะไม่ชอบนะคะ ต้องนั่งนะ <laughs> จะออกไม่ได้ค่ะหนู แมลงวันเข้าปากเข้าคอ มันเข้าตานะจ๊ะ หนูจ๊ะ <laughs> โอ้ยตอนนี้ขากลับนะคะ แดดร้อนเวอร์นะอู้แสบไหมเลยอะตอนขามาเรายังเดินในร่มนะจ๊ะ แต่ว่าขากลับเราเดินตากแดด คนปั่นจักรยานไปทำงานนะดีมากเลยนะคะ ได้ออกกำลังกายด้วย ประหยัดค่าน้ำมันด้วย ดีอะไม่ต้องรีบเร่งไปแบบชิวๆเนาะ ยิ่งบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงานนะเลิศเลย ร้อนเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ฉันก็ได้เหงื่อด้วย <sighs> วิตามินดีแบบเกินสุด แดดจ้าสุดๆนะคะ เนี่ย ถ้ามายามเช้าๆนะอุ้ยสาวๆ หนุ่มๆ ที่ปั่นจักรยานนะแซ่บๆ ทั้งนั้นเลยเธอ เดินผ่านไปผ่านมานะคะ เพราะว่าที่นี่มันอยู่ใกล้สถานีรถไฟนะคะ สะดวกสบายมาก เดี๋ยวจะให้ดูต้นมะกอก อยู่ข้างทางแบบนี้เลยนะคะ แต่ฉันก็ทานไม่เป็นหรอกจ้ะ เออ แต่ถ่ายให้ดูว่า เออ เนี่ยอยู่ข้างทางเก็บได้ เดี๋ยวจะพาน้องมะลิไป ยืนดูรถ truck รถผ่านไปผ่านมาสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนางจะงอแงใหญ่กว่านี้เนาะ ดูเหงื่อฉันไหลแบบไหลหยดย้อย Truck. Yeah. ดูเถอะจ้า ลูกช่างจริงจัง ชอบมาก รถ truck รถ รถบรรทุก มอไซค์อะไรเงี้ย train อะไรเงี้ยชอบมาก แต่แม่ยังไม่เคยพาน้องขึ้นรถไฟนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสว่าจะพานางขึ้นอยู่สงสัยนางน่าจะตื่นเต้นน่าดู โอเค let's go, it's too hot now. ฉันหน้ามืดเพราะว่าดูร่มลูกสีขาวสะท้อนเข้าตาว้ายหน้ามืดหน้ามืด ทุกคนค่ะนี่ก็เป็นเช้าอีกหนึ่งวันที่เรียบง่ายสำหรับเราสองแม่ลูกนะคะ ถ้าไม่ได้ไปช้อปปิ้งหรือเดินออกกำลังกายก็จะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย.